สวัสดีครับ นึกว่าสัปดาห์นี้จะไม่มีอัปเดตแล้ว แต่ในที่สุดหลังจากที่ปล่อย iOS 18.1.1 ไปเมื่อวาน วันนี้ Apple ก็ปล่อย iOS 18.2 Beta 4 สำหรับนักพัฒนา และ iOS 18.2 Beta 3 สำหรับผู้ใช้ทั่วไปมาให้อัปเดตกันต่อ สำหรับตัวเต็มคาดว่าต้นเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้เราจะได้อัปเดตกันแล้วครับ มาเมื่อไหร่เพื่อนๆติดตามรีวิวแบบจัดเต็มได้ที่นี่ครับ สำหรับ iOS 18.2 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ และสำหรับคุณสมบัติ Apple Intelligence รองรับเครื่องในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เช่นกัน โดยสำหรับคุณสมบัติ Apple Intelligence ตอนนี้ก็ยังไม่รองรับในยุโรปและจีนนะครับ นอกเหนือจาก iOS 18.2 Beta 4 แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS 18.2 Beta 4 macOS 15.2 Beta 4 และ watchOS 11.2 Beta 3 มาให้อัปเดตกันด้วยครับ สำหรับการอัปเดตครั้งนี้จาก iOS 18.2 Beta 3 เป็น Beta 4 บน iPhone 16 Pro Max ขนาดไฟล์ไม่ใหญ่มากครับ อยู่ที่ 788.5 เมกะไบต์เท่านั้น เราไปอัปเดตกันเลยครับ การอัปเดตครั้งนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลง มีฟีเจอร์อะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง จะชวนอัปเดตแค่ไหน เราไปชมกันเลยครับ ภายหลังการอัปเดตหมายเลขบิลใหม่ของ iOS 18.2 Beta 4 คือ 22C5142A การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ยังคงมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ส่วน ที่ทำให้เราใช้งาน iPhone ได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น สะดวกขึ้นกว่าเดิม เราไปเริ่มกันที่ ในหน้าจอรายการตั้งค่า เมื่อเราแตะ Camera แล้วแตะ Camera Control จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด Apple ได้เพิ่มการตั้งค่า Accessibility หรือการช่วยการเข้าถึงเข้ามา เพื่อนๆ สามารถดูภาพเปรียบเทียบกับ iOS เวอร์ชันก่อนหน้า ได้จากรูปที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การเพิ่มเข้ามานี้เป็นเหมือนทางลัดทำให้เราแตะเปิดไปยังการตั้งค่ากล้องในส่วนของการช่วยการเข้าถึงได้ง่ายขึ้น รวดเร็วยิ่งขึ้น จากเดิมถ้าเราเข้ามาที่การตั้งค่า Camera Control นี้ แล้วต้องการเข้าไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมในส่วนของ Camera Control ในการช่วยการเข้าถึง เราต้องออกจากการตั้งค่ากล้องนี้ กลับไปยังหน้าจอหลักในการตั้งค่า แล้วแตะเลือกการช่วยการเข้าถึง จากนั้นเลื่อนไปที่หัวข้อ Camera Control แล้วแตะเลือกอีกที ทางลัดใหม่ที่เพิ่มเข้ามานี้ทำให้เราตั้งค่าได้สะดวกขึ้น เร็วขึ้น ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ในหน้าจอรายการตั้งค่า เมื่อเราแตะ Search ใน iOS 18.2 Apple ได้เพิ่มการตั้งค่า Search Engine เข้ามา เพื่อให้เราแตะเลือกได้ว่าจะใช้บริการไหนในการค้นหาข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ต ในแอป Mail ไอคอนด้านหน้ารายการอีเมล จากเดิมมุมทั้ง 4 ของไอคอนจะเป็นแบบเหลี่ยม แต่ตอนนี้โค้งมนขึ้นเล็กน้อยครับ ในการตั้งค่าการแจ้งเตือนสำหรับเมล เมื่อเราเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แล้วแตะ Customize Notification หน้าจอการตั้งค่ามีการอัปเดตใหม่ครับ ด้านบนเพิ่มไอคอนและคำอธิบายการทำงานเข้ามา ถัดลงมา Apple เปลี่ยนชื่อตัวเลือกข้อความ Primary Unread Message เป็น Unread Message in Primary แทนแล้วครับ ในการตั้งค่าของแอปข้อความ Apple ได้เพิ่มการตั้งค่า Location Sensitive Content Warning ไม่เพียงเท่านั้นยังเพิ่มคำสั่ง Default Message App เพื่อให้เราแตะเลือกแอปหลักสำหรับใช้ในการรับและส่งข้อความได้ด้วยครับ ในหน้าจอการตั้งค่าเมื่อเราเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แล้วแตะ Apps ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมาในหัวข้อ Default Apps สำหรับเลือกแอปหลักในการใช้งานต่างๆ ใต้คำสั่งมีการเพิ่มคำอธิบายการทำงานเข้ามาด้วยครับ ในการตั้งค่านี้ Apple ยังได้ย้ายการตั้งค่าสำหรับแอป App Store ที่ก่อนหน้านี้เคยอยู่ในหน้าจอหลักในการตั้งค่า เข้ามาอยู่ในรายการแอปแล้วด้วยครับ นอกเหนือจากฟีเจอร์ต่างๆในการอัปเดตครั้งนี้ เราไปดูฟีเจอร์ต่างๆที่มีอยู่ในเบต้าก่อนหน้า ที่ผมพบเพิ่มเติมจากการใช้งานกันครับ ในศูนย์ควบคุมเมื่อเราเพิ่มตัวควบคุมใหม่ แล้วเลื่อนไปที่หัวข้อ Siri มีการเพิ่มตัวควบคุมใหม่ชื่อ Type to Siri มาให้ใช้งานด้วยครับ เมื่อเราเพิ่มแล้ว เมื่อแตะบนตัวควบคุม หน้าจอสำหรับการพิมพ์เพื่อถาม Siri จะแสดงขึ้นมาพร้อมให้เราใช้งานได้ทันที วิธีนี้ทำให้เราสามารถพิมพ์ถาม Siri ได้จากทุกหน้าจอ ด้วยการเปิดศูนย์ควบคุมขึ้นมานั่นเองครับ สำหรับ iPhone ในรุ่นที่ไม่รองรับ Apple Intelligence Apple ก็เพิ่มตัวควบคุมนี้มาให้ใช้งานเช่นกันครับ แต่ไอคอนจะเป็นรูปคีย์บอร์ด ไม่ใช่รูปไอคอนของ Siri แบบใหม่นะครับ ในแอป App Store เมื่อเราเลือกหัวข้อ Arcade แล้วแตะ All Games ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา Apple อัปเดตเมนูด้านบนใหม่ครับ โดยเมื่อเทียบกับ iOS 18.1 ทางซ้ายมือ จะเห็นว่าบนหน้าจอ มุมบนซ้ายเปลี่ยนรูปไอคอนใหม่ จากคำสั่งในการแตะเพื่อแสดงและซ่อน Preview เป็นปุ่มรูปขีด 3 ขีด เพื่อเปิดเมนูในการแสดงและซ่อน Preview แทน รวมถึงการดึงเมนูที่เคยอยู่ตรงกลาง มารวมไว้ในเมนูที่เพิ่มเข้ามาใหม่ครับ ใน iOS 18.2 แอป Podcast เมื่อเราเลือกแท็บ Library Apple ได้เพิ่มหัวข้อ Categories มาให้ใช้งานด้วยครับ เพื่อนๆ สามารถดูภาพเปรียบเทียบกับ iOS เวอร์ชันก่อนหน้าได้จากรูปที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เมื่อแตะเปิดเข้าไปแล้วแตะคำสั่ง Manage ด้านบน เพื่อนๆจะเห็นหมวดหมู่ต่างๆ มากมายเลยครับ สามารถค้นหาเลือกรายการโปรด หรือซ่อนหมวดหมู่ได้ตามต้องการ ซึ่งมีรายการให้เลือกเยอะมาก ในแต่ละรายการถ้าเรามีการติดตามรายการที่เกี่ยวข้อง ก็จะมีตัวเลขแสดงขึ้นมาให้ทราบด้วย เช่นในหมวดหมู่ History ผมติดตามอยู่ 1 โชว์ เมื่อแตะเปิดเข้าไปก็จะเห็นรายการที่ติดตามนั่นคือ 8 Minute History ในหน้าจอนี้เรายังสามารถเลือกดูพอดแคสต์ต่างๆ ได้ และแตะเลือกเพื่อติดตามเพิ่มได้ตามต้องการ โดยในแต่ละหมวดหมู่ก็จะแสดงรายการแยกเป็น From Your Shows Top Shows Top Episodes New Shows และเลือกหมวดหมู่ที่สนใจเพิ่มเติมได้ด้วยครับ หัวข้อ Categories ที่เพิ่มเข้ามานี้ทำให้การเลือกฟังเลือกค้นหาพอดแคสต์ในหมวดหมู่ที่เราสนใจทำได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นอีกเยอะเลยครับ ในแอปเสียงบันทึกหรือ Voice Memo Apple ได้เพิ่มคุณสมบัติ Layer ซึ่งเป็น Multi-Track มาให้ใช้งานแล้วครับ โดยเมื่อเราเปิดเสียงบันทึกใดๆ แล้วแตะไอคอนรูปคลื่นเสียง เพื่อเปิดการแสดงผลแบบเต็มจอ เพื่อนๆจะเห็นปุ่มบวกถูกเพิ่มเข้ามา เพื่อให้เราสามารถแตะเพิ่ม layer เสียง หรือ track เสียงใหม่ทำให้ตอนนี้แอปเสียงบันทึกสามารถบันทึกเสียงแบบหลาย track หรือ Multi-Track ได้แล้วครับ โดยเราสามารถวางซ้อนเสียงเป็น layer เพื่อให้การแก้ไขและการจัดการเสียงมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เช่น การเพิ่มเสียงประกอบ หรือการบันทึกเสียงสัมภาษณ์แบบแยก track สำหรับการตัดต่อภายหลัง ฟีเจอร์นี้มีความคล้ายคลึงกับซอฟต์แวร์บันทึกเสียงระดับมืออาชีพครับ โดยปรับให้ใช้งานง่ายขึ้นสำหรับแอปบันทึกเสียง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มความยืดหยุ่นในการแก้ไขเสียง โดยไม่ต้องพึ่งพาซอฟต์แวร์ภายนอก เมื่อแตะเลือกตัวเลขแสดงลำดับ layer จะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราแตะเลือก track เสียงที่ต้องการได้ จากนั้นเลือกตำแหน่งเสียงที่ต้องการแล้วทำการบันทึกเสียงได้ หรือแทนที่ได้ด้วยครับ ในหน้าจอนี้เมื่อเราแตะปุ่ม Options ที่มุมบนซ้าย ในรายการที่แสดงขึ้นมา iOS 18.2 ได้เพิ่มสไลเดอร์ Layers Mix ด้านล่าง เพื่อให้เราสามารถแตะแล้วลากเพื่อปรับระดับเสียงระหว่าง track ที่บันทึกได้ในรูปแบบหลาย layer ซึ่งมีประโยชน์มากสำหรับการผสมเสียงหรือการสร้างงานเสียงครับ สไลเดอร์นี้ทำให้เราควบคุมสัดส่วนเสียงของแต่ละ layer ได้ เช่นการปรับความดังของเสียงพูดกับดนตรีพื้นหลัง เพื่อให้ได้เสียงที่ลงตัวตามความต้องการของเรา ฟีเจอร์นี้เหมาะกับผู้ใช้ที่ต้องการเพิ่มความลึกและมิติให้กับการบันทึกเสียง เช่น ใช้ในการสร้างพอดแคสต์หรือหนังสือเสียงเป็นต้น อย่างไรก็ตามฟีเจอร์ Layers นี้จะเปิดใช้งานเฉพาะบน iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max เท่านั้นนะครับ เพราะต้องใช้การประมวลผลขั้นสูงในเครื่องรุ่นใหม่นั่นเองครับ เมื่อปิดหน้าจอ Options กลับไปยังหน้าจอก่อนหน้า ปุ่ม Trim ที่มุมบนขวาสำหรับตัดความยาวเสียงบันทึก ก็เปลี่ยนเป็นปุ่มรูปจุด 3 จุด เมื่อแตะเลือกจะมีคำสั่ง Undo Trim และ Separate Layers เพื่อแยกไฟล์เสียงบันทึกแต่ละ layer ออกมา เช่น เมื่อเราเลือก Separate Layer แล้วแตะ Done จากนั้นเราสามารถเลือกได้ว่าจะเซฟการบันทึกทับเสียงเดิมที่มีอยู่ หรือสร้างเป็นเสียงบันทึกใหม่ก็ได้ครับ ในหน้าจอหลัก เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้จะมีไฟล์เสียงบันทึกแยกออกมา โดยมีคำว่า Layer 1 และ Layer 2 ในวงเล็บบอกให้ทราบว่าเสียงไหนเป็นของ Layer ไหนของ track ไหนนั่นเองครับ และไฟล์เสียงบันทึกไหนที่มี Layers ก็จะมีไอคอนรูป Layer แสดงขึ้นมาให้ทราบอีกด้วยครับ ในการตั้งค่าการช่วยการเข้าถึง เมื่อเราเลื่อนไปยังหัวข้อเสียงและภาพแล้วแตะเลือก Apple ได้เพิ่มสวิตช์แสดงตัวควบคุมระดับเสียงเสมอ เมื่อเปิดสวิตช์นี้ iPhone จะแสดงตัวควบคุมระดับเสียงบนหน้าจอล็อกสำหรับหูฟังและลำโพงในเครื่องทำให้เราแตะเพื่อปรับระดับความดังของเสียงในหน้าจอล็อกได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนั่นเองครับ เมื่อเลื่อนลงไปด้านล่าง Apple ยังได้เพิ่มคำสั่ง เพิ่มเสียงเข้าไปในสายโทร โดยอธิบายว่าเสียงจากแอปพร้อมกับเสียงไมโครโฟน จะสามารถได้ยินได้ในระหว่างการโทร การปิดเสียงไมโครโฟนจะปิดเสียงทั้งหมด การทำงานนี้อาจใช้โดยแอปที่ช่วยเหลือด้านการพูดและการสื่อสาร เมื่อแตะเปิดเข้าไปจะมีสวิตช์อนุญาตให้แอปเพิ่มเสียงเข้าไปในสายโทร ให้เราเลือกเปิดและปิดได้ โดยมีข้อความอธิบายว่าเสียงจากแอปพร้อมกับเสียงไมโครโฟน จะสามารถได้ยินได้ในระหว่างการโทร การปิดเสียงไมโครโฟนจะปิดเสียงทั้งหมด การทำงานนี้อาจใช้โดยแอปที่ช่วยเหลือด้านการพูดและการสื่อสาร ในหน้าจอ Home เมื่อเราแตะไอคอนการตั้งค่า จากนั้นเลื่อนหน้าจอไปที่หัวข้อเสียงและการสั่น ให้เพื่อนๆแตะเลือก ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมาเลื่อนลงไปด้านล่างสุด Apple ได้เพิ่มคำสั่งจำกัดระดับเสียง เมื่อเราแตะเลือก หน้าจอการตั้งค่าจะแสดงขึ้นมา โดยมีสวิตช์จำกัดระดับเสียงสูงสุดให้เลือก เมื่อแตะเปิดใช้งานด้านล่างจะมีสไลเดอร์แสดงขึ้นมา เพื่อให้เราเลือกจำกัดเสียงสูงสุดตั้งแต่ 20% จนถึง 90% โดย Apple อธิบายว่าตั้งค่าขีดจำกัดความดังเสียงสำหรับลำโพง iPhone ของคุณ เมื่อเล่นเสียง เช่น เพลง ภาพยนตร์ และสื่ออื่นๆ ขีดจำกัดนี้ไม่มีผลต่อสายโทรศัพท์หรือการโทร FaceTime สายโทรฉุกเฉินและเสียงเตือน เสียงเรียกเข้า เสียงปลุก เสียงจากระบบ หรือเสียงจากค้นหาของฉัน ในหน้าจอการตั้งค่า เมื่อเลื่อนลงไปด้านล่างสุดของหน้าจอแล้วแตะ Apps ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา ด้านบนจะมีการตั้งค่า Default Apps เพิ่มเข้ามา เมื่อแตะเข้าไป เราสามารถเลือกได้ว่าต้องการใช้งานแอปไหนเป็นแอปหลักสำหรับการทำงานต่างๆ เช่น อีเมล ข้อความ การโทร การกรองการโทร การท่องเว็บ แอปรหัสผ่าน คีย์บอร์ด เช่น เมื่อเลือก Browser App รายการแอปเว็บเบราว์เซอร์ที่เราติดตั้งในเครื่องจะแสดงขึ้นมาให้เราเลือกได้ อยากใช้แอปไหนเป็นแอปหลักก็เลือกได้เลยครับ หรือเมื่อแตะเลือก Password and Codes ก็จะแสดงรายการแอปมาให้เลือกเช่นกัน รวมถึงการตั้งค่าเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องด้วยครับ ในการตั้งค่าแอป Safari Apple ได้เพิ่มสวิตช์ Not Secure Connection Warning เมื่อเปิดสวิตช์นี้แล้ว Safari พบว่าเว็บไซต์ที่เราเข้าถึงไม่ปลอดภัย ก็จะมีการแจ้งเตือนแสดงขึ้นมาให้ทราบ คุณสมบัติใหม่นี้มีประโยชน์มากครับ ทำให้เราทราบว่าการเชื่อมต่อนั้นไม่ได้ใช้การเข้ารหัส เช่น HTTPS ซึ่งอาจทำให้ข้อมูลของเราเสี่ยงต่อการถูกดักฟังหรือโจมตีได้นั่นเองครับ เมื่อเปิดใช้งานสวิตช์นี้ Safari จะแสดงคำเตือนเมื่อเราพยายามเข้าถึงเว็บไซต์ที่ไม่ได้เข้ารหัส ทำให้เราตัดสินใจเลือกได้ว่าจะดำเนินการต่อเข้าเว็บไซต์นั้น หรือหลีกเลี่ยงการเข้าใช้งานเว็บไซต์ เพื่อความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวของเรานั่นเองครับ การตั้งค่านี้เป็นส่วนหนึ่งของการยกระดับความปลอดภัย และความเป็นส่วนตัวที่ Apple นำมาใช้ใน Safari เพื่อเพิ่มการปกป้องผู้ใช้จากภัยคุกคามทางออนไลน์นั่นเองครับ ถัดลงมา Apple ยังได้เพิ่มคำสั่งให้เราสามารถ Import และ Export หรือนำเข้าและส่งออกข้อมูลประวัติการเข้าชมเว็บ และข้อมูลการท่องเว็บอีกด้วยครับ ซึ่งคำสั่งใหม่ที่เพิ่มเข้ามานี้มีประโยชน์หลายอย่างเลยครับ เช่น การย้ายข้อมูลระหว่างอุปกรณ์ ช่วยให้เราสามารถถ่ายโอนประวัติการเข้าชมเว็บไซต์ จากอุปกรณ์หนึ่งไปยังอีกอุปกรณ์หนึ่งได้อย่างง่ายดาย เช่น จาก iPhone ไปยัง iPad หรือไปยัง Mac โดยไม่ต้องเริ่มใหม่ครับ เรายังสามารถใช้ในการสำรองประวัติข้อมูลการท่องเว็บและคั่นหน้าสำคัญ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าข้อมูลจะไม่สูญหาย แม้เปลี่ยนอุปกรณ์หรือต้องรีเซ็ตระบบครับ ประโยชน์ถัดมาคือการเปลี่ยนเว็บเบราว์เซอร์ เมื่อเราต้องการเปลี่ยนไปใช้เว็บเบราว์เซอร์อื่นๆ เช่น จาก Safari ไปยัง Chrome หรือ Firefox คำสั่งใหม่นี้ทำให้เราสามารถนำเข้าหรือส่งออกข้อมูลได้ง่ายขึ้น และยังทำให้เราสามารถควบคุมและลบข้อมูลเก่าที่ไม่ต้องการ หรือเก็บเฉพาะข้อมูลสำคัญที่ต้องการใช้งานต่อได้สะดวกยิ่งขึ้นครับ ฟีเจอร์นี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการการจัดการข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ โดยสามารถช่วยให้ประสบการณ์การท่องเว็บ สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใหม่ล่าสุดใน iOS 18.2 Beta เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ผลลัพธ์การทดสอบจะเป็นยังไง เพื่อนๆติดตามได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ